สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับช่อง wanderer Angel วันนี้เรามาเอาใจคนโสดกับหัวข้อที่ว่าแฟนคนต่อไปของคุณจะมีลักษณะนิสัยอย่างไร แฟนคนต่อไปของคุณจะมีลักษณะนิสัยอย่างไรนะคะ เป็นการ ดู เป็นการอ่านไพ่ให้กับคนโสดที่ยังไม่มีแฟนเนาะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วก็ดูได้นะคะ อาจจะเช็คว่าคนที่คบอยู่คนที่คุยอยู่เนี่ย ใช่อย่างที่ไพ่ ได้ บอกไว้หรือเปล่า แต่การอ่านแบบนี้เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรือตรงบางส่วนกับใครคนใดคนหนึ่ง หรืออาจจะไม่ตรงกับบางคนเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสนะคะ ดูเพื่อความเพลิดเพลิน ดูเพื่อ เป็น guideline เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตหรือดูแล้วปล่อยผ่านไปก็ได้ค่ะ ไม่ซีเรียสกันเนาะ ก่อนจะไปเริ่มดู ผู้อ่านฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้เรามา pick a deck กัน อย่างที่บอกในหัวข้อที่ว่าแฟนคนต่อไปลักษณะนิสัยอย่างไร แฟนคนต่อไปจะมีลักษณะนิสัยอย่างไร วันนี้มากับ 3 ตัวเลือกค่ะ กองที่ 1 นะคะ สัญลักษณ์ธงชาติเยอรมัน กองที่ 2 สัญลักษณ์ธงชาติสวีเดน และกองที่ 3 สัญลักษณ์ธงชาติสเปนค่ะ กติกาเดิม ตั้งสมาธิอธิษฐานจิตถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เปิดไพ่ขอให้การอ่านไพ่ตรงกับตัวคุณ ขอให้การอ่านไพ่แม่นยำที่สุด คิดถึงตัวคุณ หลับตาทำสมาธิ คิดถึงใครคนนั้นในอนาคตที่คุณกำลังจะเจอ ขอให้สุขสมหวังค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว หลับตาค่ะ ลืมตาค่ะ แล้วเลือกกองแรกที่โดนใจคุณที่สุดหรือกองที่คุณคิดไว้ว่าคุณจะเลือกกองนี้นะคะ แล้วถ้าพร้อมแล้วไปฟังคำทำนายการอ่านไพ่ได้เลยค่ะ ผู้อ่านจะทำ time stamp ไว้ให้ด้านล่างนะคะ คลิกไปดูช่วงเวลากองที่คุณเลือกได้เลยค่ะ ดีค่ะ กับคนกองที่ 1 คนที่เลือกสัญลักษณ์ธงชาติเยอรมันนะคะ กับหัวข้อที่ว่าแฟนคนต่อไปของคุณลักษณะนิสัย อย่างไร แฟนคนต่อไปของคุณลักษณะนิสัยอย่างไร อย่างที่บอกตอนต้นคลิปว่าการทำนายวันนี้จะเป็น pickacard แบบเอาใจคนโสดเนาะว่าแฟนคนต่อไปนิสัยเป็นยังไงงั้นเรามาดูกันค่ะว่าคนกองเยอรมันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง มาดูไพ่หลักก่อนตัวคุณก่อนนะคะ ว่าคุณเป็นคนนิสัยยังไง The Sun Three of Wands Page of Wands Knight of Cups The Hierophant และ The Wheel of Fortune ตัวคุณเนี่ยค่ะคุณเป็นคนเก่งนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเพศทางเลือกเนี่ย ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่เก่งมาก ที่ผ่านมาเนี่ย คุณโสดไม่ใช่ว่าไม่มีคนเข้ามานะ แต่คุณเป็นฝ่ายที่ ไม่สนใจเรื่องความรักมากกว่า คุณมุ่งมั่น ตั้งหน้าตั้งตา คิดแต่จะทำงาน คิดแต่ว่า จะประสบความสำเร็จให้ได้ก่อน คุณ ในชีวิตคุณเนี่ย คุณจะวางแผนในทุกๆเรื่อง แล้วก็จะทำตามแผนเพื่อประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง คุณเป็นพวกเหมือน perfectionist อะ แบบทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำต้อง perfect ต้องออกมาดีที่สุด คุณเป็นคนที่มีความตั้งใจสูงมาก ดูจากไพ่ในตำแหน่งแรกเป็นไพ่เดอะซันเนี่ย คุณเป็นคนที่มุ่งมั่น แล้วก็ไฟแรงในทุกๆเรื่องที่คุณจะทำเลย คุณจะมีเป้าหมายชัดเจนว่าฉันจะทำแบบนี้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  แล้วคุณก็สามารถทำได้ในทุกๆสิ่งทุกอย่าง อย่างที่บอกคุณวางแผนอนาคต ตั้งทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งธงตลอดว่าคุณจะทำอะไร คุณพร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมที่จะทำทุกๆอย่าง ถ้าคุณอยากจะทำอะไรอย่างหนึ่งเนี้ย คุณจะศึกษาหาความรู้ แล้วก็ค่อยๆทำมันทีละสเต็ป ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป จนสุดท้ายคุณประสบความสำเร็จ ในชีวิตที่ผ่านมาของคุณไม่ใช่ว่าคุณไม่มีคนจีบนะ คุณมีคนมาขายขนมจีบตลอดเวลาเลย มามอบความรักให้มาสนใจในตัวคุณ เพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างหน้าตาดีและโปรไฟล์ดีเลยแหละ แต่คุณน่ะ คุณเองนั่นแหละที่ไม่สนใจเขา คุณจะเป็นคนที่ช่างเลือกมาก แล้วก็แบบคิดแต่ว่า ถ้ามีความรักแล้วมันจะเจ็บ คุณเป็นคนที่แบบคิด ย้ำคิดย้ำทำในเรื่องความรักมากว่า ถ้ามีแล้วมันจะเจ็บแล้วฉันจะมีทำไม ตอนนี้ความสุขในตัวเองมันก็มีอยู่แล้ว คุณทำได้ทุกอย่าง คุณมีความสุขกับเพื่อน คุณมีความสุขกับครอบครัว คุณมีความสุขกับตัวเอง คุณคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันดีอยู่แล้วเงี้ย แต่ เมื่อคุณเข้ามาดูไพ่ เมื่อคุณเข้ามาดู วิดีโอนี้ นั่นแปลว่าคุณอาจจะคิดแวบหนึ่งเข้ามาว่าคุณอยากจะมีแฟนหรือเปล่า เพราะว่า ไพ่ Wheel of Fortune มันขึ้นหมายถึงการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ดังนั้นเราจะมาดูกันค่ะว่าแฟนคนต่อไปของคุณลักษณะแบบไหน ไพ่กรีกที่คุณได้คือ Dionysus เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า Dionysus เนี่ยเขามีความเป็นคนแบบไหน ค่ะ แล้วก็ไพ่ Star Seed เนาะ Star Seed คุณได้ Baby Step Actions follow your intuition before it makes sense. ได้ไพ่ไดโอนิซุสเนี่ย คนที่จะเป็นแฟนของคุณในอนาคตเนี่ย เขาจะมีลักษณะ เขาเรียกอะไร ถ้ารูปร่างหน้าตาเนี่ย เขาเป็นคนที่ ถ้าคุณรู้จักครอบครัวเขานะ ใบหน้าของเขาจะ แตกต่างจากคนในครอบครัวเขา คือรูปร่างหน้าตาเนี่ยเขาอาจจะแบบ ไม่เหมือนคนในครอบครัวเขาอะค่ะ เป็นคนหน้าตากลางๆ ไม่ได้โดดเด่น ไม่ได้หล่อ ไม่ได้สวย มากมายนะคะ เป็นคนดูดีแต่ว่าไม่ได้ขนาดแบบหล่อสวยอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนนิสัย hyper เอาแน่เอานอนไม่ได้ บางครั้งใจร้อนหงุดหงิดง่าย แล้วก็จะวิงเวียงนิดหน่อย แต่เขาไม่ใช่คนแบบไม่มีเหตุผลนะ แต่เป็นคนด้วยความที่เป็นคน hyper ไง ก็จะคิดเร็วทำเร็ว บางครั้งก็เปลี่ยนใจเร็วปุบปับเปลี่ยนเลยอย่างเงี้ย บางทีมี plan แต่ไม่ทำตาม plan เพราะว่าเขาเป็นคนที่คิดอะไรได้ก็ทำ คิดอะไรได้ก็ทำแบบเนี้ยค่ะ อาชีพของเขานะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น คนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกของจากต่างประเทศ ค้าขายงานศิลปะ ค้าขายสิ่งประดิษฐ์เก่าๆโบราณหรือเป็นแบบโมเดลไปเลย แล้วก็บางคนอาจจะเป็น พวกเจ้าของธุรกิจเต็นท์รถมือสองอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วกองนี้นะคะมีโอกาสเป็นชาวต่างชาติสูงมาก เพราะว่าไพ่ขึ้นทั้ง The Sun แล้วก็ The Wheel of Fortune ช่วงอายุของเขาจะเป็นช่วงวัยทำงานนะคะ น่าจะแบบ วัยทำงานกลางคนอะไรประมาณเนี้ย ไม่ใช่คนแก่เลย แล้วก็ไม่ใช่เด็กอะไรเงี้ยค่ะ น่าจะเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกับคุณ นี่คือลักษณะของแฟนคนต่อไปของคุณนะคะ แล้วก็เมื่อคุณเจอกับเขาเนี่ย เป็นไปได้สูงว่าคุณจะเจอกับเขาในการทำงานหรือแวดวงการทำงานหรือเปล่า เพราะว่างานที่คุณทำมันน่าจะติดต่อสื่อสารกับต่างชาติ หรือร่วมลงทุนกับต่างชาติอะไรประมาณนี้ค่ะ คุณน่าจะได้รู้จักเขาผ่านการทำงานผ่านแวดวงสังคมเดียวกัน ผ่านแวดวงเพื่อนหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ก่อนที่เขาจะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณเนี่ย เขาอ่ะจะสืบ ลักษณะนิสัยของคุณเนี่ยจาก กลุ่มทำงาน กลุ่มแวดวงสังคมของคุณ เพราะว่าไพ่ Baby Step มันขึ้นเนี่ย Actions follow your intuition before it makes sense เขาจะสืบทุกอย่างดูว่าคุณเป็นคนยังไง และเขาถึงจะค่อยเข้ามาค่ะ เขาอ่ะเป็นคนใจร้อนในเรื่องการทำงานในเรื่องทุกเรื่องนะ แต่เรื่องการเลือกคนเขาไม่ได้ใจร้อนค่ะ เขาจะค่อยๆดูว่าคนคนนี้เหมาะสมจริงๆหรือเปล่ากับการที่เขาจะเข้ามาขอสานความสัมพันธ์นะคะ ก็ เป็นคนลักษณะประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูคำแนะนำกันค่ะว่าถ้าคุณเจอเขาแล้วจะตัดสินใจคบมันจะอะไรเกิดขึ้น Choose a new direction แล้วก็ไพ่Mermaid นะคะ Let's change. A major life change bring you great blessing.
ใบเนี้ย มันบอกชัดเจนเลยว่า คือที่ผ่านมาคุณสองคนอาจจะมุ่ง แล้วก็ มุ่งในเรื่องการงานอย่างเดียว หรือมุ่งในเรื่องอื่นที่ไม่ใช่ความรัก แต่เมื่อคุณเจอแล้วเนี่ย choose a new direction เป้าหมายชีวิตและแผนการในชีวิตของคุณทั้งสองคนเนี่ยจะเปลี่ยนไป มันจะเป็นทางใหม่ๆ เป็นทางเลือกใหม่ๆที่เข้ามา เพราะว่าเมื่อคุณสองคนมาเจอกันแล้วเนี่ย คุณเต็มใจที่จะเปิดใจซึ่งกันและกัน แล้วก็จะเรียนรู้ด้วยกันไป เขาเรียกอะไร เรียนรู้ไปด้วยกัน แล้วก็พร้อมที่จะก้าวต่อไปด้วยกันนะคะ Bless change เนี่ย major life change bring you great blessing ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยทำมาก่อนหน้านี้ แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณตั้งเป้าไว้อะมันเปลี่ยน มันกำลังเปลี่ยน จากที่คุณหรือเขาเนี่ย เคยวางแผนว่าทุกสิ่งทุกอย่าง step เพื่อตัวเองในอนาคตและก้าวหน้าไป พอมีกันและกันปุ๊บอะทุกอย่างมันเปลี่ยน ให้คิดถึงกันและกัน ทุกอย่างมันเปลี่ยนให้มีกันและกันในชีวิตในเส้นทางในอนาคตอะค่ะ นี่คือลักษณะของแฟนคนต่อไป แฟนในอนาคตของคุณที่คุณจะมีคนต่อไปอะค่ะ ยังไงก็ขอให้คนกองนี้โชคดีนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกับคนที่เลือกกองที่2 คนที่เลือกสัญลักษณ์ธงชาติสวีเดนนะคะ กับหัวข้อที่ว่าแฟนคนต่อไปลักษณะนิสัย อย่างไร เรามาดูกันนะคะว่าคนกองเนี้ย จะได้แฟนลักษณะนิสัยอย่างไรในอนาคต เรามาดู ตัวคุณก่อน ว่าคุณเป็นคนลักษณะนิสัยอย่างไรและคิดประมาณไหนเนาะ The High Priestess <laughs> Four of Pentacles Queen of Wands The Love Two of Cups ไม่ใช่นะ Two of Cups Queen of Cups <laughs> และ Queen of Pentacles ขออนุญาตขำแรงๆอ่ะ <laughs> ผู้หญิงคนนี้นะ ผู้หญิงหรือผู้ชายกองนี้นะคะ เขาเรียกอะไรว่าตัวเองมีความเป็นควีน มีความแบบ เก่งกาจ <laughs> ในตัวเองค่อนข้างสูง เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ในตัวเอง เป็นนักช่างคิดช่างฝัน นักรักนักพัฒนา บางครั้งอารมณ์แปรปรวน บางครั้ง เขาเรียกอะไรอะ คุณเหมือนมีสองบุคลิกในตัวเองอะ คุณเป็นคนแบบนั้นจริงๆนะ แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนเก่งที่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จในตัวเอง แล้วคนกองนี้น่าจะเป็นคนที่ ถ้าไม่ได้สร้างเนื้อสร้างตัวตัวเองจนรวยมากมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเนี่ยก็จะเป็นคนที่มาจากครอบครัวที่ค่อนข้างมีฐานะแต่มันเลยทำให้คุณเป็นคนที่เก่ง ตามครอบครัว คุณไม่ใช่คุณหนูเอาแต่ใจนะ แต่ออกแนวประมาณแบบ ด้วยความที่ถูกปลูกฝังมาให้ทำงานหาเงิน ให้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเอง คุณก็เลยติดนิสัยแบบนั้น แล้วคุณก็เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงด้วย แต่คุณก็ยังมีด้านที่แบบว่าด้านรักโรแมนติก แล้วก็เป็นนักรักอะแบบว่า คบไปเรื่อย ต่อให้คุณ ถ้าคุณเคยมีความรักเนี่ย ต่อให้คุณ ผิดหวังเสียใจกับความรักมา คุณก็ไม่เข็ดนะ คุณเป็นนักรักที่แบบว่า ฉันก็จะรอจนกว่าจะเจอคนที่ใช่จริงๆ คนที่เป็นเนื้อคู่จริงๆ อะไรประมาณเนี้ย และมีแนวโน้มด้วยว่าแฟนคนต่อไปของคุณคนนี้จะเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ เพราะว่าไพ่ Two of Cups มันขึ้นเนาะ ไพ่พวก เนื้อคู่การแต่งงานมันเกิดขึ้น อันนี้มาดูกันว่าคนที่จะเป็นแฟนของคุณคนต่อไปนะมีลักษณะแบบไหน ลักษณะนิสัยยังไง ไพ่กรีกที่คนได้นะคะ คือโพไซดอน เรามาดูกันนะคะว่าไพ่โพไซดอนเนี่ยลักษณะนิสัยยังไงเนาะ แล้วก็ไพ่ Star Seed ที่คุณได้คือ Big Picture Thinking Page ออกเสียงยากจังเลย Praise Energy Visionary Inspire Idea เรามาดูกันค่ะ ว่าคนที่ได้คนที่เป็นแฟนคนต่อไปของคุณเนี่ยจะลักษณะนิสัยยังไง จากไพ่โพไซดอนเนาะไพ่โพไซดอนเนี่ยเขาเป็นไพ่ที่เขาเรียกอะไร เทพโพไซดอนเนี่ยเป็นเทพผู้ปกครอง3 ใน 4 ส่วนของโลกเนาะเป็นไพ่แห่งขุมทรัพย์ไพ่ขุมสมบัติ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกคนที่ ได้ไพ่แฟนของคุณในอนาคตเขาได้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำตัว เขาจะมีลักษณะ ใบหน้ากลมเจ้าเนื้อ ลงพุงมีพุงด้วยนะ ลักษณะปากจะเอิบอิ่มสีชมพูเนาะ นิสัยเป็นคนอัธยาศัยดี มีมิตรไมตรีที่ดี ร่าเริงพูดเก่ง เจ้าสมบัติสำนวน เป็นคนที่มีศิลปะในการพูด แล้วก็มีมารยาทดีเป็นคนสุภาพนะ แต่รูปร่างอาจจะแบบเจ้าเนื้อท้วมๆมีพุงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วงอายุน่าจะเป็นคนที่แก่กว่าคุณเป็นวัยผู้ใหญ่หน่อย เพราะว่าคนลักษณะอย่างคุณเนี่ยด้วยความที่เป็นคนที่เก่งเชื่อมั่นในตัวเองคุณจะต้องได้คนที่อายุเยอะกว่าเนี่ย เข้ามาควบคุมดูแลปกป้องคุณเนาะ แล้วก็อาชีพของเขานะคะ น่าจะเป็นพวกที่ทำงานกลางคืน มีธุรกิจกลางคืน ไม่ว่าจะเป็นไนท์คลับ บาร์ ผับ ร้านอาหารกลางคืน งานกลางคืนนะคะ แต่เขาไปเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ แล้วเขาก็ค่อนข้างมีฐานะที่ดีมาก น่าจะฐานะเท่าเทียมกับคุณจนถึงดีถึงรวยระดับเศรษฐีเลยนะคะสำหรับ คนกองนี้นะคะ ลักษณะของแฟน แล้วก็ไพ่ใบนี้คือ Big Picture Thinking Play Energy Visionary Inspire Ideas เขาเป็นคนที่เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล มีจินตนาการ มีทุกอย่างในการทำธุรกิจ เขาเป็นคนที่ทำงานเก่งมาก แล้วก็เป็นคนที่มีแรงบันดาลใจในการทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง คนคนนี้เหมาะกับคุณมากนะ เพราะว่าตัวคุณเองก็เป็นคนที่แบบ ดูดิ คุณได้ควีนถึง3ใบอ่ะ คุณเป็นคนที่มีรากฐานมั่นคงก็คือมันแน่นอนอ่ะ ผู้อ่านว่าคุณต้องมาจาก ครอบครัวที่ค่อนข้างมีฐานะ คุณเป็น Queen of Pentacles คุณมีเงินจากการสร้างเนื้อสร้างตัวตัวเอง แล้วคุณเป็น Queen of Cups คุณเป็นคนที่มีความรักให้กับทุกคน เป็นคนที่มีความรักตลอดเวลา ไม่ เขาเรียกอะไร ถึงแม้จะผิดหวังเสียใจ คุณก็เชื่อว่าวันหนึ่งคุณจะต้องเจอเนื้อคู่ อย่างที่บอกในตอนต้นคลิปว่า เนื้อคนคนนี้แฟนคนนี้มีโอกาสเป็นเนื้อคู่ของคุณสูง เพราะว่าไพ่ Two of Cups มันขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่กันค่ะ ว่าไพ่Mermaid กับไพ่ Angel เนี่ยให้คำแนะนำว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ Protection you your loved ones and your possession are safe and protect by heaven คุณไม่ต้องห่วงนะคะว่า คุณและคนรักเนี่ยจะไปกันไม่รอดเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันได้ถูกกำหนดมาหมดแล้ว อย่างที่บอกว่าคุณมีโอกาสเป็นเนื้อคู่สูงนะคะ คนกองเนี้ยกับแฟนคนต่อไปของคุณ มีโอกาสเป็นเนื้อคู่กันสูง เพราะว่ามันเป็นอะไรที่สวรรค์เขาได้สรรสร้างมาแล้ว ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามคุณสองคนและความรักของคุณและทุกๆสิ่งทุกๆอย่างของคุณทั้งคู่เนี่ยจะถูกปกป้องโดยสวรรค์ มันเป็นเวลาที่สมควรเป็นเวลา ที่ใช่แล้วก็ อะไรหลายๆสิ่งทุกโทษทีค่ะ อะไรหลายๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยมันถึงเวลาแล้วก็มันคือของของคุณ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะกับรักครั้งนี้มันน่าจะไปได้สวยเลยแหละ แล้วก็ไพ่ Angel นะคะ Take action ค่ะ ลงมือทำไม่ต้องห่วงเลยอย่างที่บอกว่าเมื่อคุณสองคนเจอกันเนี่ย เมื่อคุณสองคนเจอกันเนี่ย ทุกๆอย่างมันจะไปด้วยสวย ไปด้วยสวย ไปได้สวย เพราะว่ามันมีการติดต่อสื่อสารจากสวรรค์ เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนของคุณแล้ว คุณน่าจะเจอกัน น่าจะเจอกันจาก การสังสรรค์ เจอกันในงาน ปาร์ตี้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานเลี้ยงรุ่นงานอะไรที่เป็นงานกลางคืนนะคะ ไม่ใช่หมายถึงว่า <laughs> คุณไปทำงานกลางคืนนะ เป็นงานที่จัดตอนกลางคืนนะคะ งานแต่งกลางคืน งานเลี้ยงรุ่น งานปาร์ตี้สังสรรค์เพื่อนฝูง งานวันเกิดเพื่อนอะไรก็แล้วแต่ ในเวลากลางคืนนะคะ คุณจะได้เจอเขาคนนี้ เพราะว่าเขาก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับกลางคืน คุณอาจจะได้เจอเขาในสถานที่ที่เขาเป็นเจ้าของก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนกองนี้แฟนในอนาคตของคุณจะลักษณะประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ให้คนสองคนได้มีความรักที่ดีซึ่งกันและกันค่ะ สวัสดีค่ะกับชาวกองที่3 คนที่เลือกสัญลักษณ์ธงชาติสเปนนะคะ กับหัวข้อที่ว่าแฟนคนต่อไปของคุณจะมีลักษณะนิสัยอย่างไร เรามาดูกันนะคะ ว่าพลังงานตัวคุณอันดับแรกเนี่ย คุณเป็นคนแบบไหน แล้วถึงจะไปดูเนาะว่าลักษณะนิสัยของแฟนคนต่อไปของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไร Three of Swords Two of Pentacles The Lover The World Five of Swords และ Six of Wands ที่ผ่านมาในชีวิตรักของคุณเนี่ย คุณจะผิดหวังเสียใจ ถูกแทงข้างหลัง ถูกหักหลัง ถูกทิ้งจากคนที่รักไม่จริง จากคนที่เข้ามาหลอกลวง คุณผิดหวังในความรักมาตลอดชีวิต คุณเสียใจแล้วก็ผิดหวังมากใน ชีวิตรักในอดีต คุณเป็นคนที่ใช้เงินเก่งมาก ใช้ทุกๆสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะขับของตัวเอง คนรอบตัวหรือคนรักก็ตามเนี่ย แต่คุณเป็นคนที่เขาเรียกอะไรอ่ะ คุณเป็นคนที่มีความรักให้กับทุกๆคนนะคะ สิ่งหลายๆอย่างเนี่ย คุณเป็นคนที่ทุ่มเททำเพื่อคนอื่นมาตลอด นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ในเมื่อคุณเป็นคนให้ความรักคนอื่นเนี่ย วันหนึ่งคุณจะต้องเจอรักที่ดีอย่างแน่นอน ความรักในอดีตของคุณเนี่ย เรื่องผิดหวังเสียใจเนี่ย นอกจาก ที่ คนรักจะเป็นการแทงข้างหลังหรือคนรักนอกใจหรือเขาเลือกที่จะไปกับคนอื่น ก็ยังเป็นปัญหาที่ว่าผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วย อาจจะเป็นฝั่งเขาหรืออาจจะเป็นฝั่ง แฟนของคุณที่ผู้ใหญ่ฝั่งนั้นอาจจะคัดค้านหรือผู้ใหญ่ของคุณอาจจะคัดค้านไม่เห็นด้วย ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง แม่ผัวลูกสะใภ้ ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่อง ฐานะที่ไม่เท่าเทียมกันอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ คือครอบครัวจะขัดขวาง แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคุณก็จะเจอคนที่รักคุณจริงๆนะคะ คนกองนี้ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าลักษณะของแฟน และนิสัยของ ลักษณะนิสัยของแฟนคนต่อไปของคุณเนี่ยจะเป็นคนแบบไหนไพ่ที่คุณได้คือเทพอาร์ทิมิส นี่นะคะเทพอาร์ทิมิสและไพ่ Star Seed ที่คุณได้คือ Inner Earth You survive this new solution and beginnings ทีเนี้ยไพ่อาร์ทิมิสเนี่ย ไพ่ใบเนี้ย เป็นไพ่แห่งการเดินทางและโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ คน ที่เลือกกองนี้ต้องบอกว่า แฟนคนต่อไปของคุณน่าจะเป็นต่างชาติต่างภาษาเลยล่ะค่ะ คือคนกองอื่นเนี่ย อาจจะเป็นมีสิทธิ์เป็นไปได้ว่าจะเป็นต่างชาติแต่คนกองนี้ น่าจะเป็นต่าง เกือบ 100% อะ ต่างชาติต่างภาษาแน่นอนเพราะไพ่แทนตัวเนี้ยคือชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างถิ่นเลยอะ รูปร่างหน้าตาเขาจะเป็นคนที่ต่างกับคุณสุดขั้วก็คือเป็นคนที่แบบ ไม่ใช่ คนชาติเดียวกับคุณแน่นอนจะต้องเป็นต่างชาติเลยอะค่ะระบุเลยว่าอันนี้ต่างชาติแล้ว The World มาตอกย้ำอีก The World มาตอกย้ำอีกว่า แฟนคนต่อไปของคุณเป็นต่างชาติแน่นอนและเขาจะเป็นคนที่ชอบเดินทางนะคะชอบการท่องเที่ยว เนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยดูดิ Inner Earth เนี่ย ชอบเดินทางชอบการท่องเที่ยวคุณจะได้เจอกันในสถานที่ท่องเที่ยวเพราะว่าคุณตัวคุณเองเนี่ยก็เป็นคนชอบเดินทางท่องเที่ยวเหมือนกัน คุณชอบเดินทางท่องเที่ยวชอบผจญภัยไปในที่ต่างๆชอบสิ่งแปลกใหม่เขาเองก็เป็นเหมือนกันนะคะ เขาเองก็เป็นคน แบบนั้นเหมือนกัน คิดว่าเขาน่าจะมาเที่ยวและได้เจอกับคุณหรือคุณไปเที่ยวและได้เจอกับเขา ในตามสถานที่ที่เป็นสถานที่ธรรมชาติน้ำตกป่าภูเขาทะเลอะไรก็ตามที่เป็นสถานที่ที่ธรรมชาติคุณจะได้เจอกัน เขาเป็นคนที่มีนิสัยบางครั้งเป็นคนที่ หงุดหงิดอารมณ์ไม่ค่อยมั่นคงคิดอย่างไหนก็ทำเลยอะไรอย่างเงี้ยดูจากไพ่นะคะเทพอาร์ทิมิสเนี่ยยืนอยู่กลางทะเลเนี่ยอารมณ์เขาแปรปรวนเหมือนคลื่นลมเนี่ยแหละค่ะ เขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยอยู่กับที่ด้วยเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นเพราะอย่างที่บอกเขาเป็นคนท่องเที่ยว หรืองานของเขาเนี่ยอาจจะเป็นงานที่เดินทางตลอดเวลาทำให้เขาไม่เคยอยู่นิ่งไม่เคยอยู่กับที่เลย แต่ อยากจะ confirm เหลือเกินว่าแฟนคนต่อไปของกองเนี่ยเป็นต่างชาติ <laughs> confirm ได้ไหมอะ เอาเป็นว่าเป็นต่างชาติแล้วกันเนาะเป็นไปได้สูง แล้วก็ มีโอกาสสูงนะคะว่าคนกองเนี้ยแฟนเป็นต่างชาติแล้วก็ ไพ่มันเหมือนจะบอกว่าคนคนนี้ก็มีสิทธิ์เป็นเนื้อคู่ของคุณด้วยเช่นกัน เพราะว่าไพ่ The Lover เนี่ยมันเป็นไพ่เนื้อคู่เนาะ แล้วมันขึ้นแบบในตำแหน่งที่ติดกับ ตำแหน่งที่ติดกับลักษณะแฟนคนต่อไปอ่ะ ก็มีสิทธิ์นะคะว่าคนกองเนี้ยแฟนคนต่อไปเป็นต่างชาติแล้วก็เนื้อคู่เป็นต่างชาติเนาะ ก็ลองดูแล้วกันค่ะ ทีนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่ Mermaid แล้วก็ Angel กันเนาะว่า เขาจะให้ คำแนะนำแบบไหน Angel Perfect Timing Confirm เลยว่ากองเนี้ยถ้าเจอแฟนคนต่อไปเขาเป็นต่างชาติและเป็นเนื้อคู่กันจริงๆ เพราะมันเป็นเวลาสมควรแล้วที่เขาเรียกอะไรสวรรค์สรรสร้าง หรือว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาได้ให้เวลาที่คู่ควรแก่คุณในการเจอคนคนนี้แล้ว เวลาที่เหมาะสมที่คุณและเขาจะมีกันและกันนะคะ แล้วก็ไพ่ Mermaid Dream Big Let go of small thoughts about yourself see yourself succeeding ฝันให้ใหญ่เข้าไว้นะคะ คือคุณอย่าไปกลัว เพราะเข้าใจว่าที่ผ่านมาความรักของคุณมันอาจจะไม่ดี คุณผิดหวังเสียใจ อย่างที่บอกคุณเองก็ไม่ได้กลัวนะ คุณยังคงเชื่ออยู่เสมอว่าวันวันหนึ่งคุณจะได้เจอคนรักที่เหมาะสมกับคุณ ได้เจอคู่ครองที่เพียบพร้อมศีลเสมอกันและเหมาะสมกับคุณนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไพ่นางฟ้าก็บอกแล้วว่า perfect timing เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสุดๆแล้ว เพราะฉะนั้น ฝัน อย่างที่คุณ มันไม่ใช่ความฝันนะ อย่างที่คุณคิดไว้ว่า คุณเฝ้ารอว่าจะเจอ แล้วคุณก็จะได้เจอเขาจริงๆ Let's go of small thoughts about yourself see yourself succeeding ปล่อยความคิดเล็กๆไปว่าแบบฉันอาจจะไม่มีดวงเรื่องความรัก ชาตินี้ฉันอาจจะไม่มีใคร ไม่ใช่ค่ะ เนื้อคู่ของคุณรอคุณอยู่ เนื้อคู่ที่เป็นต่างชาติ คนที่เหมาะสมกับคน คนที่ เหมาะสมกับคุณ คนที่นิสัยคล้ายๆคุณ เพราะว่าตัวคุณเองก็เป็นคนชอบเดินทางท่องเที่ยว ตัวคุณเองที่ผ่านมามีอุปสรรคเรื่องความรัก แต่คนคนนี้จะไม่ทำให้คุณผิดหวังและเสียใจอีกต่อไป เพราะเขาคือเนื้อคู่ของคุณด้วย คุณจะได้เจอกับเขา ในการเดินทางท่องเที่ยวหรือ ที่ไม่ใช่การหยุดอยู่กับ ไม่ใช่การหยุดอยู่กับที่อ่ะ จะเจอแบบนั้นนะคะ แล้วก็คุณรอดูแล้วกันว่าตัวคุณเองเนี่ย จะไปในทิศทางแบบไหน เพราะว่าตอนนี้เหมือน ช่วงจังหวะชีวิตเวลาที่เหมาะสมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันได้ดำเนินการไปแล้ว และคนคนนี้ก็จะเข้ามาในเร็ววันเนาะ แฟนคนใหม่ของคุณเนี่ย คนที่เป็นของคุณ คนที่คล้ายกับคุณ แล้วก็คนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณเนี่ย เขาจะเข้ามาในช่วงเวลาที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดวิตกกังวลอะไรเยอะนะคะ คนกองนี้ ยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะ กับแฟนในอนาคต แล้วก็ อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นคลิปว่าการอ่านแบบนี้เป็นการอ่านแบบ general reading เนาะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรือตรงบางส่วนกับใครคนใดก็ได้ ฟังเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิต ฟังเพื่อความเพลิดเพลิน อย่าไปอิน อย่าไปซีเรียสกับมันเยอะค่ะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะคอมเมนต์พูดคุยกันก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยค่ะ ผู้อ่านจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากที่รับชมค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ